สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกๆคนนะครับ วันนี้มาที่แปลงเกษตรของโรงเรียนนะครับ แตงกวาโตแล้วนะครับ โตเร็วมากเมื่อวานยังลูกไม่ใหญ่เท่านี้เลยนะครับ วันนี้ก็เก็บมา1ลูกนะครับ เขียวแล้วก็ดกมากเลยนะครับ งามมากนะครับ แตงกวาที่ปลูกไว้ที่โรงเรียนของครูลูกชิดนะครับ วันนี้ก็เก็บมา2ลูกนะครับ เพื่อนำมากินในช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับ ก่อนกินก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย มันมีหนามแล้วก็มีฝุ่นเกาะอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้หลังจากที่ตากผ้าเสร็จแล้วเราก็เก็บครับ หลังจากที่เราซักไปเมื่อวานนะครับ อันนี้ตากในร่มไว้เพราะกลัวฝนตกเมื่อวานนะครับ ซักเสร็จแล้วเก็บพับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แบกราวผ้ากลับไปเก็บที่เดิมนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายนะครับ ก็มีนัดกับคุณครูแล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมที่จะเดินทางไปอบรมที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เดินทางผ่านนี่พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ คิดถึงนะครับ มหาลัยที่เราเคยเรียน แล้วก็ ไปในกรุงเทพนะครับ อย่างที่บอกว่ามันไม่ชินนะครับ เราอยู่ ต่างจังหวัดอยู่นอกเมืองก็ไม่ชินกับการจราจรที่ค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับ แต่นานๆที่ได้เข้ามาก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดินทาง จากจันทบุรีในช่วงของบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงที่พักในช่วงเย็นเป็นที่เรียบร้อยเตรียมตัวเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่การอบรมในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ครูอ้นเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการประยุกต์ใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ ศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ พบกับครูหมีนะครับ ท่านรองหมีอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะชินกับคำว่าครูหมีตลอดเลยนะครับ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะครับ ก็สอนทำสื่อการประชาสัมพันธ์นะครับ ของศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยนะครับ ทั้งอินโฟกราฟิก ทั้งวิดีโอ แล้วก็นำเทคโนโลยี AI มาประยุกต์ใช้ด้วยนะครับครูอ้นเองก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับทีมงานคุณภาพอีกแล้วนะครับ หลายคนนะครับ คนเก่งหลายๆคนเราก็ได้เรียนรู้กับคนเก่งๆไปด้วยนะครับ วันนี้ในการจัดทำสื่อต่างๆนะครับ ของศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยครับ ตกมานะครับ ช่วงเย็นหลังจากอบรมนะครับ วันนี้โอ้โห ทำมองจอทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ก็ออกไปหาอะไรเย็นๆกินนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะกลับมาพักผ่อนที่ห้องพักของเราในวันนี้นะครับ บรรยากาศนอกห้องก็จะเห็นการจราจรยามค่ำคืนของถนนด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ครูอ้นก็ยังอยู่ที่นนทบุรีนะครับ กับการอบรมเชิงปฏิบัติการประยุกต์ใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์นะครับ ของศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ วันที่ 2 ในการอบรมวันนี้ก็เข้มข้นในการจัดทำสื่อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้หลาย หลายชิ้นงานเลยทีเดียวนะครับด้วยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราในวันนี้นะครับก็ได้จัดทำสื่อต่างๆเสร็จสิ้นหลายงานมากเลยทีเดียวนะครับและในวันนี้นะครับท่านรองเลขาสพทนะครับก็ให้โอกาสมาเยี่ยมชมการอบรมแล้วก็ให้กำลังใจครูทุกคนที่เข้าร่วมการอบรมด้วยนะครับวันนี้หลังจากเสร็จการอบรมก็กลับมาพักที่ห้องพักนะครับถ่ายบรรยากาศนอกห้องมาให้ดูนะครับมืดแล้ววันนี้ก็ล้าตามากนะครับมองจอทั้งวันนะครับขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับผ่านพ้นไปอย่างเรียบร้อยนะครับสำหรับโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการประยุกต์ใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยสพทนะครับระหว่างวันที่ 26-28 สิงหาคม 2567 ณ โรงแรมเดอะเลกาซี่จังหวัดนนทบุรีนะครับนี่เจอครูหมีด้วยนะครับดีใจมากนะครับจริงๆต้องเรียกท่านว่าท่านรองหมีนะครับเพราะท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วในตอนนี้ครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับการอบรม3วันในครั้งนี้นะครับได้ความรู้และก็ประสบการณ์และก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคณะทำงานในครั้งนี้ด้วยครับ ช่วงอบรมนี้ก็กินเยอะมากนะครับแต่ละมื้อนะครับเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยกินหนักมากเลยทีเดียวออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกนะครับไม่เป็นไรนะครับค่อยว่ากันนะครับเพราะใช้พลังงานเยอะในการทำงานนะครับแล้วก็เดินทางกลับมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับในช่วงเย็นนะครับนี่ก็แวะถ่ายรูปที่ปั๊มน้ำมันมาให้ดูด้วยนะครับตกเย็นนะครับมาถึงท่าใหม่แล้วนะครับก็ออกไปหาอะไรกินนะครับหิวอีกแล้วนะครับถึงเวลาก็หิวนะครับก็ไปได้ผัดกะเพราแล้วก็หม่าล่าอีกเช่นเดิมนะครับที่บริเวณหอนาฬิกาของอำเภอท่าใหม่นะครับฝนตกด้วยนะครับในวันนี้นะครับน่าจะหนักด้วยนะครับดูจากสภาพพื้นที่เปียกอยู่นะครับไว้พบกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับกลับมาทำงานตามปกติหลังจากที่ไปอบรมมานะครับวันนี้ขอแรงนักเรียนนะครับมาทำจิตอาสานะครับช่วยทำความสะอาดห้องนะครับก็อาสามาช่วย5คนนะครับวันนี้ก็มาเคลียร์ใบงานของเด็กๆที่ทำไว้นะครับมาตรวจแล้วก็แยกนี่วันนี้มีคนเอาของเล่นมาอวดด้วยนะครับมีคนแอบกินของในห้องด้วยเดี๋ยวจะทำโทษนะครับคนนี้เก็บไว้เป็นหลักฐาน <laughs> แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับสอนม 5/8 นะครับวิชาวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับทำวงจรเครื่องขยายเสียงกันต่อไปก่อนเลิกเรียนวันนี้ฝนตกหนักมากนะครับเด็กๆก็ติดอยู่ที่โรงเรียนหลายคนเลยทีเดียวเล่นกีฬาเล่นอะไรไประหว่างรอฝนตกนะครับช่วงเย็นวันนี้มี meeting ครูผู้ช่วยพอรอครั้งที่3นะครับ1เดือนเราจะนัดกันกินข้าวกินปลานินทาคนไม่ใช่นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ครูพลอยครับครูลูกชิดครับ ครูไผ่ครับ ครูเฟรมครับ ครูเต็มครับ แล้วก็ครูแนนนะครับวันนี้ก็มากินปิ้งย่างกันนะครับอร่อยเหาะเลยทีเดียวนะครับวันนี้มีความสุขนะครับได้มาคุยกันสนุกสนานแลกเปลี่ยน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันกันนะครับแล้วก็มีกินของหวานนะครับครูพลอยนะครับสาธิตการกดไอติมของเราในวันนี้นะครับแล้วก็หัวเราะกันนะครับว่ามันเหมือนไหมเหมือนไหมทุกคนว่าเหมือนไหมเหมือนอะไรพี่คิดดูเองนะครับก็มีความสุขกันไปนะครับสำหรับทีมงานครูผู้ช่วยในวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วในวันนี้นะครับ ก็มาทำงานตามปกตินะครับ 7 โมงเช้านี้นักเรียนออกกำลังกายกันแล้วนะครับ เล่นตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะครับ ว่างเป็นไม่ได้เล่นกีฬากันเลยนะครับ วันนี้นะครับนี่แอบถ่ายวงโยตอนเดินแถวกลับไปห้องดนตรีนะครับเช้าวันนี้นะครับสอนม 2/6 นะครับเป็นห้องสุดท้ายที่ทำการผสมเครื่องดื่มนะครับ เนื่องจากว่าวันศุกร์ติดภารกิจหลายวันถัดมานะครับเพิ่งได้ลงตัววันนี้นะครับ นักเรียนก็เตรียมของมาทำกันนะครับ แล้วก็ทำออกมาหลากหลายเมนูเลยทีเดียวครับในวันนี้ แล้วก็ช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับน้องมิกมีอะไรมาอวดครูเอ่ย
ผมมี6ตัวนะครับ มาดูกันเราจะได้ตัวอะไร เอ้ยครูมันไม่ตรงปกอ่ะ
คืออะไร
secret ครับ secret secret เนี่ยมันไม่ตรงกล่องสักตัวเลยอ่ะ secret
แล้วทำไมมันไม่ตรง
ผมไม่รู้20
กี่บาท
บาทครับ 500ครับ
โอ้หลังจากนั้นก็มาเจอปังคุงของครูนะครับโชว์ลีลานะครับการเล่นบาสให้ครูดูนะครับช่วงบ่ายนักเรียนม.1 นะครับวันนี้ฟันสะอาดเหงือกแข็งแรงนะครับที่ห้องโสตวันนี้นะครับก็สนุกสนานได้รับความรู้กันไปนะครับนักเรียนวันนี้นะครับนี่สีหน้าของแต่ละคนนะครับได้ลองแปรงฟันนะครับเตรียมแปรงสีฟันมาเองนะครับวันนี้ก็เฮฮากันไปนะครับและก็มาอีกแล้วนะครับช่วงเย็นใครมาแอบมองครูเอ๋ยนะครับช่วงเย็นฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับฝนหยุดแล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีวันเสาร์ในวันนี้นะครับที่โรงเรียนมีการอบรมนะครับก็มาเตรียมเปิดห้องเตรียมห้องแล้วเรียบร้อยนะครับเปิดประตูมานะครับเจอน้องหมาโดนขังไว้ในตึกนะครับแล้วก็คุณอาพันลงก็มาเปิดให้แล้วนะครับเกือบไปแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าไม่มีอบรมนี่โดนขังยาวเลยนะครับโรงเรียนตอนที่นักเรียนไม่อยู่นี่ก็เงียบเหงาดีนะครับบรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับในช่วงเช้าๆเที่ยงๆแดดดีเลยทีเดียวนะครับเติมพลังด้วยน้ำหวานนิดหน่อยนะครับแก้ง่วงไปในวันนี้นะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการอบรมนะครับก็กลับบ้านพักนะครับมาทำภารกิจของคนโสดเช่นทุกวันนะครับนั่นก็คือการซักผ้าอีกแล้วนะครับวันนี้ผ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็นำมาซักแต่ได้ซักตอนแดดหมดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตากในร่มเอาก็คงจะแห้งนะครับ ก็เป็นภารกิจทุกวันหยุดของเราอยู่แล้วนะครับในการซักผ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็ทำไปนะครับระหว่างที่รอให้ผ้าซักเสร็จนะครับเราก็วันนี้ไปออกกำลังกายหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับไปเดินๆพอได้เหงื่อหน่อยนิดนึงหลังจากที่หยุดไปนานนะครับวันนี้อากาศดีนะครับเมื่อกี้ยังบอกว่าอากาศแจ่มใสแต่ตอนนี้ rain is coming นะครับฝนกำลังจะมาหรือเปล่านะครับก็เดินๆวิ่งๆเหยาะๆแยะๆไปนะครับพอได้เหงื่อนะครับบรรยากาศก็ดีเลยทีเดียวในช่วงเย็นของวันนี้ที่โรงเรียนเราครับ นี่ก็คือวันศุกร์กับหลายภารกิจในวันนี้นะครับแต่ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีสวัสดีครับ